นี่ครับสามกุ๊กเต็มเลยครับผมเอามาได้ใส่เนาะบัดนี้เพิ่น นี่ครับสามกุ๊กเต็มเลยครับ เชื่องพร้อมครับผม สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะผม ขอใหญ่ไปลอยครับอาจารย์ พามาบ้านอาจารย์ไพบูลย์นะผม ครับนกหลายครับ กูซื้อก็จะมีสามกุ๊กอยู่ตัวหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับสามกุ๊กนะครับผม นี่ครับ นี่ครับสามกุ๊กเต็มเลยครับผมเอามาได้ใส่เนาะบัดนี้เพิ่น นี่ครับสามกุ๊กเต็มเลยครับ เชื่องพร้อมครับผม เนี่ย เรียกนกเลยครับ นี่ครับสามกุ๊กเต็มครับผม เจ้าของมันจักอยู่ใส่ ครับมาแล้วมาแล้วครับเจ้าของมาแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ โอ้ยไปเอามาได้ใส่สามกุกเนี่ย
โอ้ยก็ตัวลูกนกตะกี้ล่ะ
ฮะ
ลูกนกตัวตะกี้ล่ะ
ว้ายคือเต็มกักเถอะล่ะ
บ่เตรียมบ่เตรียมเดี๋ยวก็สองโดนโดนไปก็
ฮะ เตี้ย
ผู้อ่าง
คู่อ่างพร้อม
สุดยอดถึงหกค่ำ
นี่ครับ
ขึ้นที่สุด ยืนใช่ครับใช่แน่
สามกุกเต็ม อ๋อคืองามคักแต่คู่อ่างพร้อมเตี้ยเนี่ย อ่างหกค่ำ
นกน้อยดิว่าบ่ค่อยคู่นั่นโดนนั่นคู่วะ
โอ้ ที่สามกุกพี่น้อง คู่สามกุกคู่อ่าง
แต่ว่าตัวสามปูก็เรียกลงปูกับก้อยแล้วก็เอา
ตัวนี้เลยเนี่ย
ตัวนี้ได้มันเสลยแล้วสามสามละ
อ๋อ
โอ้ยกับบักริ้วนาละครับเอ้ย
อ๋อบักเลี้ยวดิ
เออหมานครับ
ตัวนี้เป็นเลี้ยวนานะครับ โอ้นกหลายครับ แต่
เหลือสองตัวหนึ่ง นี่ตัวตัวตัวบอกว่าอยู่โดนโดน
นี่เดี๋ยวบักปอกขาสองข้างเลยดิ
นี่ตัวนี้
สองกุกดิเนี่ยโมเมนดิ
แม่น
นี่ครับ
ตัวนี้เขาว่ามันสอง
ใส่ นี่ครับ ใส่ปลอกขาสองข้างนี่บ่ต้องห่วงเนาะ โอ้สามกุ๊กนี่แล้ววะ
สาม
นี่
แกมเด้อครับเด้อบ่แม่นสามคุกเต็มเด้อ แล้วสิหาบ่ไปตัวกันอีกเด้
อันนี้ที่ที่ว่าไอ้สิเปิดสองตัวนี่บ่
แม่น
ตัวนี้นะครับ อาจารย์นี่เพิ่นเพิ่นให้มาถามนะครับ ท่านหนึ่งเพิ่น อยู่หนองบัวพุ่นนะครับ
อืมก็เบิ่งมัน
นี่ครับตัวนี้นะครับผม
เออตอนนั้นบ่ค่อยนั่น
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้
นี่นกหาหกเดือนเลยเนาะฮอดบ่
ประมาณน่ะห้าเดือนห้าเดือนกว่าๆหกเดือนนั่นแหละ
นี่ครับ น่ะ คารมบ่ต้องห่วงเนาะ
อืม
อยู่ในกรงนี่บ่ต้องห่วงนะครับ
บ่มีกงร่วมซะอยู่นี่บ่ดีก็ปล่อย
ปล่อยอย่างเดียวครับถ้านกโล่งๆบ่เอานะครับค่ายนี่ครับผม โอ้หลายคัก โอ้
พุ่นบักบักนกดินข่อยไปขังซุ่มแล้ว
ไหน คันอยู่บ่ล่ะ
บ่ทันขันแล้วขังซุ่ม
โอ้ จะอึดนกนะครับ พุ่นพายเบิ่งตัวมันคันนวลๆอยู่พุ่น
นั่นล่ะครับบักนั่น
ฮะ
บักโชค
ปฏิทิโศกดิ
ปล่อยบ่ได้
นี่โอ้โศก
เยี่ยวมา
โศกเอาไหมโศก บักปฏิทิโศก <laughs> เอาโศกเอา เอาไป หัวหยองมันไปหาตีเขาเลยเนาะ
วน วนวนเฮียน
นี่
ก็บ่หัวมันตีปล่อยบ่ได้เอาไปหาตีรถ
ปล่อยไปหาตีเขาเสย อันนี้เดี๋ยวนี่คือเป็นยังไง
นกไม้
นกไม้
ปีกด่าง
ฮะ
ปลายปีกด่างทั้งสองขา
เฮ้ยล่ะ โอ้ปลายปีกด่างตัวนี้ นี่นี่ขาวๆเนี่ย สองข้างเลยเนาะ
เนี่ย
ว้าย
ใครสนใจก็เอาปล่อยคือเขาหาสามร้อยนี่
เออ สามแดง หมูจะอึดนกทักว่าพี่น้องเลย อยากได้ตัวไหนนี่บักโศกก็เอาเนาะ
ว่า
<laughs>
เอาโซ่ปล่อยได้ครับปล่อยน้ำเฮียนเล่นน้ำเฮียนได้
ฮะ
ตีฮอดคน ไม่ได้ยาก
คักเลยบักโศกเนี่ยปลาลอยด้วยเนี่ย แต่ว่าปล่อยสบายให้ซุ่มนกไม้อยู่พี่ดิ ไม่ฟังเลยดิ
นกไม้ข่อยบ่มีเด้
ฮะ
นกไม้ข่อยบ่มี
มีแค่สองสามตัวดิ นก อันนี้เป็นนกเก่าวะเนาะ
นกฝึกไปแล้ว
โอ้เป็นตัวนกฝึกเบิดอยู่นี่ นกฝึกเนี่ยเปิดจังไหนเนี่ย เป็นนกฝึกพี่น้องโอ้ยหลายครับ
สายฝนยี่สิบเด้อนี่
ฮะ
เป็นนกฝึกได้สายฝน
บักสายฝนนี่ยี่สิบเลยดิ
เออยี่สิบขึ้นเลยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ อันนี้เลี้ยวครับ
บักนั่นดิ
อันนี้เลี้ยวตัน
อ๋อ ฮะ
เลี้ยวตัน
ตัวนี้ดิ
แม่น
ว้าย
เรียกคู่เรียกคู่นี่ละริวตัน
ก็จังว่าเดียวแกม
โอ้ยริวแกมริวใส่ริวแกมมันออกไปแล้วดี
อ๋อ
ริวตันมีสองตัวขายไปตัวหนึ่งสองพัน
อ๋อนี่ริวตัวนี้ริวตันเนาะ
ตัวนี้ได้สิบเจ็ดตัว
คอยบักริว
ลูกนกอีกได้ตัวนี้พร้อมกันแล้วก็บักสามกุกอ่ะ
ริวตัน ริวตันแต่ว่ามันเรียกคู่ตัวนั้นน่ะติ
จ้าเรียกคู่
บักนี่เนาะ
เนี่ย แต่บายุ
นี่ครับริวตันนี่ก็
ตัวนี้สองกุก
เปิดนี่ริวตันเนี่ย
โทรมาเอาโทรโทรมาเบอร์คอยเอา
ฮะ เออ
อันนี้สอง
ไปคุยกับเพิ่นเองเนี่ยเจ้าของเพิ่น
อันนี้นกไม้เด้เดือนกว่าแต่ว่า
อ่า
คันฝึกฝึกได้เลย
นี่นกไม้ก็ฝึกได้นี่
สอง นั่นตัวนึงตัวมุ้ง
จังไหนก็เสียงจังไดเนี่ย
เสียงไง
เสียงใหญ่
เสียงกลางขึ้นไปไง
กลางไปใหญ่ตัวนี้
ตัวนั้นเสียงกลางเฉยๆตัวตัวนั้นก็ ตัวนั้นก็สองกัน
อ่า
ตอนนั้นมาจากบ้านตะทู่ด้วยนั่น
เออ
หมูนกไม้มาจากคุณเหมือนเลยเด้หมูนกไม้มาจากสวนตะทู่
นี่สายฝนเนี่ย คักขนาดเดียว
คนจอมหมัน
ความหมานบอกว่าถือกเนี่ย
แต่ว่าสูบแบบนั้นก็ได้เรื่อง
อ่ะ
สองคนสองคนมีสี่ตัว
มัก นี่ดิ นี่ไปมักสองกุ๊กนี่ครับนี่ แบ่งไว้นั่นนี่เนาะ
ตัวนี้ก็สอง
ขาลมบ่ต้องห่วงเลยบางสนับปีครับนี่ครับ
นี่หยิบ
สนับปีขาลมจะเป็นแบบนี้แหล้ว
ตัวนี้เสียงไง
อันนี้เรียกคู่นะครับโทรหาเจ้าของพอดีเองเด้อตัวนี้เด้อ ริวตันครับผม
เจ็ดแล้วเด้อครับ
ได้เจ็ดแปดตัวเลยเดียว
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอ
เออ้
เฉลยสิบเจ็ดตัว มัน
บ่หมานดอกมันนกไหล
อ่า ว้าย หลายบุหลายบ่หมานกับบุเขากันเนี่ย เอาเลือกเอาพี่น้อง จักอึดนกเนี่ย บักอีลีดติเนี่ย
ยัง
บักตัวน้อยๆเนี่ย นี่ก็หมานคักก็ดิ
อยากลงแล้ว เริ่มเริ่มที่บ่อยากบ่อยากเอานกละ
บักนี่ดิสองกุ๊กกันดิ
สอง
นกไม้บ่
ได้ ตัวนี้กุกเดียวเสียงกลางขึ้นไปไงตัวนี้
จักอึดนกพี่น้องเลย นี่กุ๊กเดียวเสียงกลางไปใหญ่ตัวนี้
อยู่ในป่าคาลมมันคักเป็นตาหนายล่ะตัวนี้พ่อก็เก็บไว้ หลายเดือนแล้วดิ
อ๋อตัวใหญ่ครับเนาะ
นี่มันเจ็ดเดือน
ตัวใหญ่ครับเนาะ ครับ สายเมืองจันทน์มีแต่คาร่มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็บ่ต้องห่วงเลยเนาะ กันขี้ไล่บ่เอามาใส่เนี่ยเปลืองเข่าเลย
ใต้ข้อขาวไหลตัวนี้
เออ นี่ฝึกได้เลยบางนี้เนาะ ครับโทรมาพี่น้องนกฝึกนกใหม่มีเบิด แต่ว่าบัก ริวตันนี่ มาหาเพิ่นโลด <laughs> นี่ เห็นแล้วเพิ่นส่งคลิปให้ตัวนี้เนี่ยตัวจะส่งคลิปมาคอยตัวนั้นแม่นบ่ บักเรียกคู่น่ะ นี่แหละบักนี่แหละนี่ เรียกคู่เลยเนี่ยโยนโยนคู่แม่นตี
โยนคู่โยนคู่
เออบักโยนคู่นี่นี่นี่บักนี่แหละ หลิ่วตันโยนคูนี่
เสียงกลางขึ้นไปไง
เสียงกลางไปใหญ่เสียงเนิบเนิบโอ้คักบักนี่เด้เนี่ย บักตัวใหญ่เนี่ย
บอกนั่นกับบอกนั่นละบอกเอากำมาขึ้นเนาะ
โอ้บักโลๆน่ะดิ
เออ ยังไงเสียงยังไง
ตัวนี้เด็ดนะพี่น้องไง เอา ไอดีลงดีไล่ก็แคปไล่มาพี่น้องเอาตัวไหนนะก็แคปมาเนาะ ผมสิ จัดการให้ครับ มักตัวไหนก็แคปเอาฮอดหน้าที่ไหนแคปเอาแล้วก็ส่งไล่ผมครับผม ไอดีไล่ผมก็นะครับศูนย์เก้าสอง ห้าศูนย์สี่หกสามหนึ่งหนึ่งครับผม มักตัวไหนนกฟงนกฝึกได้เบิดครับผม ราคามิตรภาพครับ จานมักตัวไหนก็ ทักทายเขามาครับผม นี่ครับข้างหลังผมเป็นนกฝึกทั้งหมดเลยครับผม